วันนี้ขอนำเสนอคำว่า หล่อจนจะวูบเป็นภาษาจีนค่ะ หล่อจนจะวูบเป็นภาษาจีนพูดว่า帅晕了帅晕了帅แปลว่าหล่อใช่ไหมคำนี้ใครๆก็รู้帅แปลว่าหล่อ晕了晕了แปลว่าเป็นลม ดังนั้นค่ะ帅晕了ก็แปลว่าหล่อจนจะวูบนั่นเองเอ้ยถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกว่าการหล่อจนจะวูบมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขอขึ้นรูปให้ดูค่ะ พี่ก้าว就是帅晕了的定义 <laughs> พี่ก้าวก็คือนิยามของคำว่า帅晕了อ่าเป็นนิยามของคำว่าหล่อจนจะวูบนั่นเอง เห็นด้วยไหม <laughs> ไม่เห็นด้วยไม่ได้ <laughs> อ่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดเราอยากพูดเป็นประโยคแล้วคะบอกว่าวันนี้พี่ก้าวอ่ะ หล่อจนฉันจะวูบ เราก็จะพูดว่า今天我被พี่ก้าว帅晕了今天我被พี่ก้าว帅晕了เอออันนี้ก็คือใช้รูปประโยคเป้ก็คือ วันนี้เนี่ย ฉันโดนพี่ก้าวทำหล่อใส่จนแบบจะวูบอะความหมายประมาณนี้เออก็คือเห็นเขาหล่อแล้วเราก็เลยจะวูบ ดังนั้นเราเป็นผู้โดนกระทำจึงใช้รูปประโยคเป้ถ้าเราจะใช้ปากก็ได้ค่ะ อย่างเช่น สายตาของเขาทำเอาฉันจะวูบอย่างเงี้ยนี่มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมทุกคน เราก็สามารถพูดได้ว่า他的眼神把我帅晕了他的眼神把我帅晕了คนลองแต่งประโยคมาดูค่ะ เอามาเลย ชอบผู้ชายคนไหนคนไหนหล่อจะวูบเขียนให้ดูหน่อย ขายหน่อยอยากดูว่าสู้พี่ก้าวได้หรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็โบโบนะคะ เป็นเหล่าซื้อนะคะ ทุกคนสามารถติดตามได้แล้วก็ถ้าใครอยากเรียนภาษาจีนนะคะ ทักมาที่บ้านฟ้าโบโบกวนจีนได้เลยค่ะทำงานทำการอยู่นะคะ ไม่ได้บ้าผู้ชายอย่างเดียวค่ะ